แนะนำ iPad ช่วง payday เดือนสิงหาคม รุ่นแรกที่จะแนะนำคือ iPad Air Gen 5 ชิป M1 ช่องทางการซื้อผ่าน Studio 7 ในแอป Shopee สำหรับรุ่น Wi-Fi ความจุ 64 กิก จากราคาเต็ม 23,900 บาท ตอนนี้ทางร้านปรับราคาลงมาที่ 11,500 บาท และเมื่อเราเลือกใช้โค้ดลดร้านมอ 7% คู่กับโค้ดส่งฟรี ก็จะทำให้เราได้ iPad Air Gen 5 ชิป M1 มาในราคาเพียง 10,695 บาทเท่านั้น อีกหนึ่งรุ่นที่จะแนะนำคือ iPad Pro ชิป M2 ขนาดหน้าจอ 12.9 นิ้ว ที่ยังมีสินค้าจะเป็นรุ่น Wi-Fi ความจุ 256 กิก จากราคาเต็ม 48,900 บาท ปัจจุบันทางร้านปรับราคาลงมาที่ 31,100 บาท และเมื่อเราเลือกใช้โค้ดลดร้านมอ 7% คู่กับโค้ดส่งฟรี ก็จะทำให้เราได้ส่วนลดลงไปอีก 2,000 บาท เหลือเพียง 29,100 บาทเท่านั้น และถ้าใครสนใจ iPad รุ่นที่แนะนำนี้เป็นแบบ Cellular ก็ยังสามารถซื้อได้จากร้านและโค้ดลดเดียวกัน เราจะแนบลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ